องหนึ่งไปครับ กับข่าวดีครับกับการต่อสัญญากับต้นสังกัด
ใช่ครับผม
อัปเดตให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ก็กับทางช่อง เจ็ด นะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งจะต่อสัญญาครับ ต่อไปอีกครับ
อืมระหว่างการตอนที่ต่อสัญญาพูดคุยอะไรกันยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เราอยู่กับ ผมอยู่กับช่อง เจ็ด มา สิบหก ปีครับ ตอนนี้ปีนี้เป็นปีที่ สิบหก นะครับผม แล้วก็ค่อนข้างแบบเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะครับ แล้วก็ค่อนข้างผูกพันนะครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราก็รู้สึกว่าเรากับช่อง เจ็ด ค่อนข้างแฮปปี้อยู่แล้วทั้งเรื่องการทำงาน
อืม
ทั้งเรื่องอะไรต่างๆที่ผ่านมาก็เลยแน่นอนอยู่แล้วครับ เราตัดสินใจเซ็นสัญญาอยู่แล้วครับ
ใช้เวลาไม่นาน
ไม่นานครับ
ตัดสินใจอืม
ไม่นานครับผมใช่ครับ
แล้วมีมีอะไรต้องปรับตัวอีกไหมคะ
ต้องปรับตัวเหรอครับ ก็ ก็มีทาง มี มี มีคุยกับทาง ทางช่องนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องของผลงาน
อืม อืม
นะครับ ผลงานต่อไปที่ ที่จะได้เห็นกัน ก็อาจจะมีผลงานใหม่ๆที่ ที่เรายังแบบ ยังไม่เคยได้รับเล่นบทต่างๆอะไรแบบนี้ฮะ อาจ อาจจะมีให้เห็นกันบ้างครับ
เช่นเช่นบทบทประมาณไหนคะพี่มิก
ผมก็ยังเช่นไม่ได้เหมือนกัน
เออ
<laughs> ต้อง ต้อง ต้องรอ ต้อง ต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับ
แล้วส่วนส่วนตัวพี่มิกอยากรับบทประมาณไหนคะเล่นเล่นบทแบบแบบแนวไหน
ส่วนตัวผมเหรอฮะ
อ่า
ส่วนตัวผม เอ่อ ก็คือ คือเอาจริงๆเราก็เล่นมาเกือบทุกบทแล้วนะครับผม แต่ว่าที่มัน ที่มันหายไปนานๆเลยเนี่ย ก็คงจะเป็นบทของแบบอะไรที่เป็น comedy ด้วย
อืม
แล้วก็ แล้วก็เป็นโรแมนติกด้วยอะไรแบบนี้ครับ ใช่ พักหลังเนี่ยจะเป็นดราม่าซะเยอะ แล้วก็มีแอคชั่นเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมถ้าสมมติว่าคนจะยกให้เป็นพระเอกลูกรักช่องเจ็ดอันนี้ติดไหมคะมีมีมีหลายซับ
<laughs> ครับ ก็ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม
อืม
แต่ว่าช่องเจ็ดก็รักทุกคนแหละครับ
อ
รักทุกคนแหืละครับผม
ม
ใช่ฮะ ก็เรา เราอย่าแบบ อย่าให้ใครมาเป็นลูกรักเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยฮะ
อื
เอาเป็นว่า
ม
เอาเป็นว่าเรา เราเป็นครอบครัวแล้วเราก็รักกันทุกคนอย่างนี้ดีกว่าครับ
สำหรับหลายๆคนก็อาจจะมีการลังเลกันอยู่ตรงนี้พอพอทราบอยู่ใช่ไหมคะว่าการ
ผมพักนี้ถ่ายละครไม่ค่อยได้เจอกับใครครับ <laughs> อาจจะ
อื ม
อาจจะยังไม่ได้ทราบว่า ว่า ว่าแบบใครต่อใครไม่ต่อแล้วบ้างอะไรแบบนี้ครับ
แต่ว่าเราก็ happy ดี
เรา เรายังแฮปปี้ดีครับ ยังแฮปปี้ดีครับ แล้วก็กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักแสดงทุกคนเวลาเราเจอกันที่ช่องพี่ๆพี่ พี่ๆพนักงานทุกคน แล้วทุกคนก็แบบยังแฮปปี้ดีครับ
อืม ขออนุญาตครับต่อสัญญานี้กี่ปีนะคะพี่พี่
ผมต่อไปอีกสองปีครับ
สองปี
ใช่ฮะ
ผลงานเร็วๆนี้ค่ะที่จะได้
ผลงานนะครับ ตอนนี้มีสองเรื่องครับ เรื่อง เอ่อ พรหมพยศนะครับผม
อืม
กับเรื่องเงากามเทพครับ ถ่ายทำทั้งสองเรื่องเนี่ย น่า น่าจะใกล้ ใกล้ปิดกล้องเต็มที่แล้วครับ
อืมจะได้ชมกันในช่วง
ผมว่าน่าจะปีหน้าครับ
ปีหน้าเลย
ปีหน้าน่าจะได้ดูกันครับ
พี่มิกค่ะขออนุญาตค่ะตอนนี้มันมีวิกฤตละคร ช่องอะไรที่เราเห็นกันนะคะเรามองตรงนี้ยังไงบ้างคะพี่
ครับ เอ่อ ผมมองว่า ผมมองมองเป็นความเข้าใจแล้วกันนะครับผมเพราะว่าคือมันมันมันทุกฝ่ายนะครับผมที่ที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวอะไรอะไรมันลงตัวมากขึ้นมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวเวลาเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรามองเห็นมากขึ้นครับว่าว่าเราจะไปในทิศทางไหนได้ได้มากขึ้นอะไรแบบเนี้ยฮะแล้วเดี๋ยวผมว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆค่อยๆไต่ระดับค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ อืม สำหรับพี่มิกเองไม่โดนผลกระทบเกี่ยวกับการว่าจ้าง อะไรอย่างงี้ ถูกไหมคะ?
ก็มันมันก็คงมีบ้างครับมันก็คงมีบ้างครับแต่ว่าเราเราก็มองเป็นมองเป็นทางบวกว่าแบบโอเคมันไม่ใช่แค่เราแต่ว่ามันมันทุกๆคนมันทุกๆฝ่ายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราเราน่าจะมาช่วยกันแล้วก็
อืม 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 อืม
หาวิธีแก้ปัญหาแล้วก็ต่อไปเราจะเราจะเดินไปในทางไหนให้มันมั่นคงได้มากที่สุดอย่างนี้มากกว่า
ขออนุญาตนะครับ คือผลกระทบที่ว่าอาจจะเป็นการงานน้อยลง หรือว่าในส่วนไหนคะ?
เอ่อถ้าถามเรื่องของงานน้อยลงไหมผมว่าผมว่าอีเวนต์ต่างๆมันก็ค่อนข้างน้อยลงตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาที่เราที่เราได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของทางทางละครหรือว่าหรือว่างานต่างๆที่เรายังถ่ายอยู่เราก็ยังมีเราเรายังมีต่อไปเรื่อยๆครับ
อืม อา
พี่มิกคะในส่วนนี้แล้วพี่มิกปรับตัวยังไงหรือว่าต้องแบบมีอาชีพที่สองไหมแบบเป็นสำรองอะไรอย่างเงี้ยคะ
เออ
ก็เราก็มองไว้เหมือนกันฮะมองไว้เหมือนกันครับว่า
อืม ในส่วนไหนคะ?
ว่าอาจจะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง
อืม
ที่แบบเราสามารถทำได้หรือเปล่าอย่างอย่างตอนนี้ที่เขาใหญ่เนี่ยที่ผมทำอยู่ผมก็กำลังแบบโอเคนะกำลังมองภาพกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ครับปีใหม่นี้อาจจะอาจจะเปิด
อา อืม
open แล้ว Mick Mountain เขาใหญ่อาจจะเปิดให้คนเข้าไปแต่กำลังดูอยู่ครับว่าเราทำอะไรได้บ้างตอนนี้เรามีผักเราก็อาจจะแบบปลูกผักแล้วให้คนเข้ามาแล้วแบบตัดแบบสดๆเลย
อืม อืม
คุณเข้ามาตัดผักที่ Mick Mountain ได้แล้วก็แบบโอเคเราก็เราก็มาดูกันว่าเราจะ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 คิดเป็นเรื่องของธุรกิจยังไงดีอะไรแบบนี้ฮะ
อืม
ใช่ครับ
ตอนนี้สำหรับ Mik Mountain กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะที่พร้อมจะเปิด?
ถามว่าตอนนี้เปิดได้หรือยังก็เปิดได้แล้วนะฮะเปิดได้แล้วนะฮะผมว่าปีใหม่เนี้ยอาจจะอาจจะเริ่มเริ่มชิมลางก่อน
อืม อา
อาจจะลองเปิดปีใหม่นี้ใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะฮะเชิญที่เขาใหญ่นะครับอากาศเย็นสบายนะครับผมเชิญที่ Mick Mountain ได้
เออ เออ อืม
เข้าไปแล้วจะเจอกับอะไรที่พิเศษพิเศษบ้างคะพี่มิก
ก็ตอนนี้ผมค่อนข้างทำไว้สวยพอสมควรครับ
อืม
มีสวนสวยๆให้ถ่ายรูปมีดอกไม้มีผักปลอดสารพิษให้แบบตัดกลับบ้านกันได้นะครับผมแล้วบางทีก็อาจจะได้เจอผมด้วยมาถ่ายรูปกันครับ
อืม ในส่วนของ ขออัปเดตในความคืบหน้าค่ะ ที่ขโมย โจรขโมยสายไฟ
อะไรนะฮะ
โจรที่ขโมย
อ๋อสายไฟสายไฟ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ จับได้หรือยัง?
ครับอย่างอย่างที่บอกครับตอนนี้ยังจับไม่ได้ครับผมแต่ว่าเราก็แก้ปัญหาโดยการเราก็ตั้งเสาใหม่แล้วก็โยงสายใหม่อันนี้ก็ติดสูงเลยครับถ้าใครจะขโมยก็อันตรายนิดนึงก็ต้องระวังนิดนึงใช่ครับ
อืม อ๋อติดสูงแล้ว <chuckles> แปลว่าเลือกการ ใต้ดิน คือเราพักแล้ว
ก็คงไม่ตอบโจทย์แล้ว
มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ของเรานะครับผมแต่ว่าโอเคเราขึ้นเสาดีกว่าปลอดภัยกว่าครับ
อืม อืม
เรายังมีหวังไหมคะที่จะแบบจับคนร้ายได้อะไรอย่างเงี้ย
ความหวังมีครับความหวังมีครับแต่ว่าก็ต้องเป็น
ใช้เวลา
ใช่ต้องใช้เวลาด้วยแล้วก็เป็นเป็นกระบวนการของพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาต้องแบบ ทำยังไงให้ให้ให้ทุกอย่างมันรัดกุมครับเพราะว่าบางทีถ้าสมมติเราเราไปไปจับเข้ามาแต่ว่าหลักฐานเราไม่รัดกุมพอเนี่ยเขาก็สามารถที่จะหลุดออกไปได้อะไรเงี้ย
ขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายค่ะเพราะตอนนี้ก็จะมีการสแกนเรื่องการรับงานเพราะอาจจะไปโดนตรงนั้นโดนตรงนี้ธุรกิจสีเทาบ้างไม่ถูกต้องบ้างเราเคยแบบที่จะแบบถูกติดต่องานมาในทำนองนี้ไหมคะพี่มิก
ผมอาจจะโชคดีครับ
อืม
ที่เรายังยังไม่ค่อยมีธุรกิจแบบแบบ
แนวๆนี้
แนวแนวนี้ติดต่อมาหาเราเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้ามีติดต่อมาเราก็ต้อง
อืมในแนวนี้
เราก็ต้องมีสแกนเราต้องมีสแกนแล้วก็ต้องต้องปรึกษาหลาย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 ส่วนครับอาจจะทางช่องด้วยหรืออะไรแบบนี้ฮะ
อืม อืม อืม
ฝั่งพี่มิกและทีมงานเองเนี่ยมีมาตรการยังไงบ้างคะในการเลือกรับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในการ รับงาน
ก็อย่างที่บอกครับเราต้องปรึกษาหลายฝ่ายครับอาจจะเป็นปรึกษากับผู้จัดการกับทางช่องหรือว่าเราต้องหาข้อมูลต่างๆในการรับงานอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าผมว่าหลักๆแล้วเนี่ย น่าจะไม่มีปัญหา
อื
นะครับเราเราน่าจะแบบโอเคนะเราดูดูเคลียร์ให้ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ม อย่างการรับงานครั้งหนึ่งเราต้องสแกนกี่ฝ่ายคะ
ถ้าเป็นในส่วนของ อีเวนต์เนี่ยอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของโฆษณาเนี่ยอาจจะต้องแบบค่อนข้างเยอะหน่อย
อืม
เพราะว่าเราต้องสแกนฝั่งเราด้วยแล้วก็โฆษณาหลายๆตัวเนี่ยเราก็ต้องดูทางช่องด้วยว่าเอ๊ะเหมาะสมกับเราหรือเปล่าภาพลักษณ์ของเราได้หรือเปล่าแล้วก็ภาพลักษณ์ของทางช่องเนี่ยมันสนับสนุนกันไปในไปในทางที่ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ
อืม อืมเรื่องงานสแกนแล้วเรื่องหัวใจล่ะคะต้องสแกนด้วยหรือเปล่าอืม เรื่องหัวใจเรื่องหัวใจเรื่องหัวใจหัวใจ
คืออะไรฮะ
กว่าจะเข้าเรื่อง
เรื่อง เรื่องหัวใจก็ก็ต้องก็มีสแกนบ้างครับมีสแกนบ้างครับ
มีสแกนบ้าง
อืม
มาตรการยังไงคะในการ
ใช่ครับ
มีมาตรการ
สแกนเข้ามาในหัวใจ
เออ
อันนี้ไม่ต้องปรึกษาช่อง
เออปรึกษาช่องใช่ไหม
ไม่คือเราก็ก็มีก็มีมองมีน่ารักอยู่บ้างแหละครับ
อืม
แต่ว่า เราแค่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กดปุ่มส่งอะไรไปเท่านั้นเอง
ข้าม เอออ๋อเหรอ
ทำไมมันมันยังไงอะทำไมไม่กด
ยังไงอ่ะ
ก็ยังยังไม่ได้คุยขนาดนั้นครับแต่ก็ถามว่ามีมีที่แบบน่ารักน่ารักไหมก็มีครับมีน่ารักน่ารักอยู่บ้าง
อืม
เป็นคนในวง
เนี่ย
อ้าวเหรอ
เนี่ย
ได้คำตอบใหม่แล้ว
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวรอก่อนดีกว่า
แล้วก่อนนี้
รอก่อนดีกว่าครับรอก่อนดีกว่ารอรอเราแบบ
แล้ว
รอเราชัวร์หรือว่าโอเคนะรู้สึกว่าเราอยากจะกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่ง
แปลว่าตอนนี้มันชัดเจนในใจแล้วเหลือแค่แบบว่า
ก็ส่ง
ก็ส่งเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
<laughs> มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้นครับผมเอาเป็นว่าค่อยๆดีกว่าครับเราตอนนี้
อืม
สามสิบอัพแล้วเราทำอะไรเราต้องค่อยๆครับ
อืม
ค่อยๆค่อยๆดูค่อยๆคิดดีกว่า
ได้ไหมคะเป็นคนในวงการหรือเป็นคนนอกวงการอะไรยังไง
ผมขออุบไว้ก่อน
เอาไปอุ้ยเอาไปก่อน
ถ้าผมบอกคนนอกวงการแล้วคนในวงการทำไงอะ
อ๋อ มันมีหลายคนเหรอ
ล้อเล่นผมล้อเล่นผม
อ๋อเราเล่น
มิกทองระย้า
ล้อเล่นผมล้อเล่น ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
สถานะตอนนี้ที่พวกพี่จะใช้ว่าอะไร
ตอนนี้ก็ยังโสดครับยัง
พาดหัวพาดหัว ตอบดีๆนะหลายคน
ตอนนี้มิกค์ทองระย้ายังโสดครับผม
ยังโสดแต่มีคนคุยใช่ไหมคะ
ไม่ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยแต่ว่าก็มีมองๆอยู่บ้าง
อื
อยากรู้เลยว่า
ม
เอางี้แล้วกัน
สเปคที่แบบน่ารักน่ารักนี่เป็นแบบไหน
สเปคเหรอครับผมก็ไม่ได้ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีสเปคตายตัวมากแล้วครับ
อ่ะไม่ได้ชอบคน
ที่พี่มิกบอกว่าคนน่ารักน่ารักอะเผื่อแบบ
ชอบคนธรรมชาติธรรมชาติรักป่ารักเขารักเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่
เอาต้องต้องเป็นอย่างนั้นด้วยต้องเป็นอย่างนั้นด้วยใช่ครับต้องต้องเป็นรักป่ารักเขารักเราด้วย
เออ อ่าอันนี้คือสเปคยังเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ครับก็ยังเป็นในทางนั้นอยู่ใช่ครับ
คนคนคนตรงสเปคเยอะไหมคะ
อะไรนะครับ
คนตรงสเปครักป่ารักป่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผมตอบว่าเยอะมันจะดูดีเหรอ
อ่ะก็อาจจะมีบ้างถูกไหมคะ
<coughs> มีบ้างครับมีบ้างครับมีมีน่ารักบ้างครับ
พาไปเจอพี่ยุ้ยพี่ทันอะไร
ยังยังผม
ยังยังยังอ๋อ
ยังไม่ได้กดเลยผมยังไม่ได้กดไปเลย
อ่า
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่แค่
พร้อมหรือยังคะ
เราบ้างวะ
ทักไปถูกไหมคะ
เออ
ยังยังครับยังไม่ได้ทักไป
วันนี้เลิกดีนะคะ
จริงเหรอฮะเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อน
แต่แต่หนูพร้อมตอบนะ
อืม
แล้วคนนั้น
ไม่ใช่ใคร
<laughs>
จะจะมีแผนทักในในสิ้นปีนี้ภายในปีนี้เลยไหมคะ
อย่าอย่ากดดันขนาดนั้นเลยครับ อย่ากดดันขนาดนั้นเอาเอาเป็นว่าค่อยๆดีกว่าครับค่อยๆไปดีกว่าครับเอาเราจะก็เราก็ไม่กดดันตัวเองด้วยนะครับผมใช่ครับค่อยๆไป
ไม่กดดันแต่ว่าอยากเห็นรูป
ถ้าพร้อมก็อาจจะเห็นรูปคู่เลยนะคะใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเขาโอเคผมเปิดเลยผมก็โอเคผมก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พร้อมเปิดไหมฮะ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ